ถ้าผมจะตั้งคำถามว่ามีใครไม่รู้จักศาลพระภูมิบ้างเนี่ยคงจะไม่มีหรอกนะครับเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะมีศาลพระภูมิตั้งอยู่หน้าบ้านแต่ถ้าเกิดผมจะบอกว่ามีอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่ศาลพระภูมิของเขาตั้งอยู่กลางถนนล่ะครับท่านผู้ชมคิดว่ามันแปลกไหมถ้าเกิดเราใช้สตรีทวิวกระโดดลงไปที่บ้านหนองกุมตำบลหนองกรุงศรีนะครับอุดรธานีเราจะพบว่ามีศาลนะครับตั้งอยู่กลางถนนนะครับและดูเหมือนว่านี่จะเป็นเรื่องปกติของ ชาวบ้านแถบนี้ด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็มาดูศาลนะครับที่อยู่กลางถนนในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับและศาลแห่งนี้เป็นที่นับถือสักการะบูชาในหมู่บ้านแห่งนี้มากๆนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่ศาลพระภูมิไม่ใช่ศาลตายายอะไรทำนองนั้นเพราะว่าในก้อนสี่เหลี่ยมที่เป็นอิฐปูนตรงนี้นะครับมันจะเป็นเสาเหมือนเสาหลักเมืองอะแต่ว่ามันจะเป็นเสาไม้โบราณเป็นร้อยปีเลยนะครับที่ตั้งอยู่ที่นี่ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เป็นปูนหรอกนะครับมันก็เป็นไม้ปกติแต่ว่าด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปเนี่ยทำให้ไม้เนี่ยผุพังอ่ะชาวบ้านเขาเลยเอาปูนนะครับมาก่อแล้วล้อมไม้เก่าไว้เพื่อที่จะรักษาไม้โบราณนั้นนะฮะและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับชาวบ้านแถบนี้เขาก็ได้เอาศาลพระภูมิมาตั้งเพราะว่าจะได้ง่ายต่อการสักการะบูชาถวายเครื่องเซ่นถวายรุ่นถวายบายศรีถวายน้ำแดงม้าอะไรแบบนี้นะครับและความน่าสนใจเลยคือในสี่แยกกลางหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ถึงแม้ศาลกลางถนนนี้จะตั้งอยู่กลางถนนนะครับเรื่องแปลกก็คือว่ากันว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลยนะครับก็คือปกติเนี่ยนะเกิดคนเมาคนอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะชนอะไรที่อยู่กลางถนนชนกลวยชนอะไรแบบนี้นะครับแต่ที่นี่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับถึงแม้ตอนกลางคืนนะครับจุดส่องสว่างด้านข้างเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตเลยครับว่ามันจะไม่มีไฟมากนะครับมีไฟดวงนี้นะครับแล้วก็แทบจะไม่มีแล้วนะแล้วก็จะมีไฟอีกทีนึงก็คือไฟตรง ศาลกลางถนนตรงนี้นะฮะซึ่งตอนคืนเนี่ยมันมืดมากๆเลยครับมีแค่ไฟที่ส่องสว่างตรงนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับซึ่งก่อนที่จะถึงศาลเนี่ยนะครับก็จะมีป้ายเขียนไว้ด้วยนะครับว่า หลักกลางบ้านข้างหน้านะครับให้ระวังนะครับเดี๋ยวให้ระวังตรงนี้นะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะตรงนู้นก็จะมีเป็นครับเป็นป้ายเตือนอ่าหลักกลางบ้านนะครับนี่นี่ป้ายอยู่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเสาหลักกลางบ้านเนี่ยก็เหมือนที่ผมเล่าไปตอนแรกว่าอ่ามันคืออ่าเสาไม้โบราณเหมือนเป็นเสา ไม้กลางหมู่บ้านเพื่อแบบว่าเหมือนเสาหลักเมืองอะไรเงี้ยเลยนะครับซึ่งคุณตาดีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยเป็นชาวบ้านที่อยู่ ในหมู่บ้านหนองกุมแห่งนี้นะครับแล้วก็มีบ้านอยู่ในบริเวณสี่แยกแห่งนี้ใกล้ๆกับศาลนี่แหละคุณตาเล่าว่ามีเสาหลักบ้านกลางบนถนนเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับมันตั้งอยู่ก่อนที่คุณตาจะเกิดเสียอีกนะครับคุณตาเล่าว่าตั้งแต่คุณตายังเด็กๆเนี่ยนะครับเขาจดจำได้ดีว่าบนถนนเส้นนี้ก็จะมีเสาไม้โบราณที่ตั้งอยู่ที่นี่แล้วจะถามว่ามันตั้งมานานขนาดไหนแล้วเนี่ยคุณตาก็บอกว่าต้องมีเกินร้อยปีแน่ๆนะครับซึ่งเท่าที่คุณตารู้เนี่ยไม้นะครับที่เป็นเสาหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านแถบนี้นะครับทำมาจากไม้จิก ซึ่งมีอายุเกินร้อยปีแน่ๆนะครับและบนเสาเนี่ยมีอักขระเสกคาถาอาคมสลักเอาไว้ทำให้เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านแถบนี้มากๆคุณตาดีนะครับยังกล่าวต่ออีกว่าในอดีตนะครับคนรุ่นหลังเนี่ยได้นำศาลนะครับมาตั้งไว้เพราะว่าเนื่องจากเสาหลักเมืองเนี่ยนะมันผุพังไงก็เลยเอาปูนซีเมนต์เนี่ยมาก่อครอบเสาไม้โบราณเอาไว้นะครับแล้วมันจะดูโล่งๆไปหน่อยนะครับคนรุ่นหลังก็เลยเอาศาลมาตั้งไว้เพื่อที่จะให้รู้ว่าตรงนี้นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณตาดีนะครับเล่าต่อว่าในหมู่บ้านเนี่ยก็มีการตั้งกฎระเบียบข้อบังคับเอาไว้ด้วยนะครับให้คนในหมู่บ้านเนี่ยปฏิบัติตามซึ่งเป็นแนวทางของชุมชนที่ปฏิบัติตามมาตั้งแต่โบราณแล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับวันพระห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าและใช้แรงงานของสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับก็โบราณเขาจะมีการแบบว่าเอาควายไถนาอะไรทำนองเนี้ยนะครับแต่ยุคนี้ก็คงจะไม่มีแล้วมั้งเอาสัตว์มาแบบว่าเอาช้างมาขนไม้อะไรแบบนี้นะฮะ ก็เป็นข้อห้ามที่ดูโบราณมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีห้ามสีข้าวห้ามฝัดข้าวห้ามขนไม้ห้ามนำศพคนตายเข้าหมู่บ้านก็เหมือนแบบถ้ามีคนตายที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ให้เอาไปที่โรงพยาบาลก่อนนะครับและให้เอาเข้ามาหมู่บ้านในวันอื่นอะไรแบบนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นวันพระนะวันพระห้ามเอาศพเข้าหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าห้ามชำแหละหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับห้ามเผาถ่านด้วยห้ามยิงปืนจุดพลุห้ามจุดประทัดยกเว้นเหตุจำเป็นและในกรณีที่มีผู้ฝ่าฝืนเนี่ยนะครับก็จะต้องมาทำพิธีแก้นะครับนั่นก็คือให้เอาเหล้าใส่ไหและไก่สามตัวมาถวายกับศาลปู่ตาซึ่งจะมีที่ทำพิธีนะครับถูกสร้างไปข้างๆตรงนี้เลยใครที่ทำผิดกฎหมู่บ้านก็จะสามารถมาทำพิธีขอขมาได้ที่ศาลตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องมานั่งกลางถนนนะครับเพราะมันอันตรายและสถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่ทำประกอบพิธีประจำปีหมู่บ้านด้วยนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปกราบขออภัยด้วยเพราะว่ามันก็เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณตาดีนะครับที่สำนักข่าวเขาได้ไปสัมภาษณ์ไว้นะผมก็ได้ไปอ่านแล้วก็ไปย่อยข้อมูลมาให้ฟังนะครับเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยสำหรับ ศาลกลางบ้านตรงนี้สำหรับผู้ชมคนไหนนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับมีเรื่องเล่าเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเพราะว่าอยากรู้มากๆเพื่อ มีเด็กๆในหมู่บ้านแถบนี้นะครับได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วอยากจะเล่าเรื่องในหมู่บ้านให้ฟังเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งเดียวเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครมีพื้นที่อะไรแบบนี้อยากจะนำเสนอเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับศาลพระภูมิกลางถนนนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆวันนี้เราขอตัวลาไปแล้วนะครับชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กันไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องเรากดติดตามกดกระดิ่งครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากราบสวัสดีครับ